สวัสดีจ้าเกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอ มื้อนี้แม่ดวงจะได้พาพี่น้องเฮามาแยกเพศมะละกอเนาะจ้ะ เพศมะละกอที่อยู่สวนนี่จ้ะ เพิ่นก็ใหญ่แห้งแล้วจ้ะที่จริงก็สมควรแยกแต่โดนแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าแม่ดวงกำลังมีเวลาจ้ะ เพศมะละกอก็มีนำกันอยู่สามแบบเด้อจ้ะก็จะมี เพศแม่เพศผู้เนาะจ้ะ แล้วก็เพศสมบูรณ์เพศค่ะหรือเพศกระเทยเนาะ นี่คือลักษณะสำหรับดอกเพศผู้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะ มาเบิงเงาแรกเลยเด้อจ้ะ พาพี่น้องเฮาเบิงไกลๆเนาะ ที่จริงเฮาแนมด้วยตาเฮาก็สิพอฮู้แล้วเด้อค่ะพี่น้องว่า ต้นใดเป็นต้นเพศ กระเทยเนาะแม่ดวงขอเอิ้นว่ากระเทยเด้อจ้ะ ที่จะให้ผลผลิตก็คือหน่วยงามหน่วยยาวเนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับเพศแม่เพิ่นก็จะให้หน่วยป้อมๆมะละกอนี่เป็นมะละกอฮอลแลนด์เด้อจ้ะ ถ้าเป็นเพศแม่เฮาเอาไว้เพศแม่นี่ หน่วยเพิ่นป้อมก็จะบ่ได้ราคาเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็ต้องตัดทิ้งเนาะต้นมะละกอสองต้นนี่ ถ้าเพิ่นเป็นต้น กระเทยทั้งสองแม่ดวงก็จะจงไว้ทั้งสองเด้อจ้ะเพราะว่าอยู่สวนเฮาได้ปลูกห่างๆไว้เนาะ บ่ได้ปลูกเป็นธุรกิจเด้อจ้ะปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะ ก็เลยจะเอาไว้สองต้นค่ะถ้าเพิ่นเป็น กระเทยเด้อจ้ะ วิธีการเบิ่งเฮาก็ เอาดอกขึ้นมาเบิ่งเด้อจ้ะ วิธีการเบิ่งเนาะ เดี๋ยวแม่ดวงจะให้เบิ่งไกลๆจ้ะ กล้องเพิ่นคือบ่โฟกัสเนาะ นี่ค่ะ นี่คือเกสร กระเทยเด้อจ้ะ คือเกสรตัวผู้เพิ่นก็จะอ้อมๆเกสรตัวเมียเนาะจ้ะ เพิ่นจะว่าเป็นบักฮุงกระเทยค่ะซึ่งจะให้หน่วยที่ เลี้ยวงามจ้ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเนาะ เป็นกระเทยคือจะกันจ้ะพี่น้อง นี่คือวิธีเบิงเกสรเด้อจ้ะ เกสรที่จริงแล้ว บักฮุงเพิ่นก็จะมีเกสรตัวเมียอยู่กลางเนาะ ทุกอันเนาะจ้ะถ้าเพิ่นมีเกสรตัวผู้ขึ้นมาก็คือ เป็น เกสรตัวผู้ตัวเมียในดอกเดียวกันเพิ่นก็จะได้ให้ผลผลิตที่สวยที่ลูกงามค่ะ ลูกงามลูกลี่หน่วยงามได้ราคาจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะที่แม่ดวงเบิ่งขาวๆแม่ดวงว่าเพิ่นเป็นต้นแม่เนาะจ้ะ จะพาพี่น้องเราไปเบิ่งนำกันจ้ะ นี่จ้ะ ลักษณะของเพิ่นเนาะ ก็จะดอกใหญ่ๆแนวนี่ แม่ดวงว่าเพิ่นเป็นดอกแม่คักๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะเอามาเบิ่งเลยเด้อค่ะ ที่จริงเฮาตรวจได้ตั้งแต่เพิ่นหน่วย น้อยๆหยิบได้พุ่นเด้อจ้ะ นี่เลยค่ะ นี่คือ โตแม่ค่ะดอกเพศแม่เนาะ ซึ่งแม่ดวงก็จะขอตัดทิมเลยเด้อจ้ะ ตัดทิมเลยแล้วก็ จะเอาใบเพิ่นไปให้หอยเชอรี่กินเนาะจ้ะ จะทำการตัดทิมเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเด้อค่ะพี่น้องถ้ามีอยู่สวนเนาะ เพราะว่า บักฮุงฮอลแลนด์ เฮาก็มีฮุงตำเฮาก็มีเนาะจ้ะเฮาก็เก็บไว้เพิ่นก็งำต้นอื่นจ้ะ แล้วรู้สึกว่าบักฮุงต้นนี้เพิ่น จะแม่ดวงจะบ่ได้ปลูกค่ะเพิ่นเกิดเองเนาะ เพิ่นเกิดเองแล้วบ่แม่นอยู่หลุมที่แม่ดวงขุดปลูกเนาะค่ะ ไปตัดเพิ่นถิ่มเลยเนาะจ้ะ เอาไปให้บักหอยเฮาค่ะสำหรับต้นนี้ก็ยังต้นน้อยๆเตี้ยๆอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เบิ่งเพศได้แล้วเนาะค่ะ โอ้ยแม่ดวงคือย่านเพิ่นเป็นต้นแม่แท้น้อเนาะ เบิ่งไปนำกันจ้ะ โอ้ยต้นแม่พี่น้อง ต้นแม่เนาะ เดี๋ยวแม่ดวงจะได้แยกต้นอื่นมาใส่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นต้นแม่ ต้องตัดทิ่มเนาะจ้ะ สองต้นนี้งามแฮงจ้ะ แต่ว่าจากที่การแนมเนาะ แม่ดวงว่าเพิ่นเป็นต้นกระเทยแล้วจ้ะ แม่ดวงก็จะจ่งเพิ่นไว้ทั้งสองต้นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วเนาะ เป็นการปลูกโดยการใส่เมล็ด ใส่เมล็ดโรยใส่หลุมเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ดวงซื้อบักฮุ่งฮอลแลนด์มากินสุกเนาะ แม่ดวงก็กินแล้ว แม่ดวงก็เก็บเมล็ดไว้ มื้อหนึ่งแม่ดวงก็เอามาหยอดหลุมแบบสดๆ เลยเด้อจ้ะ เพิ่นจั่งสิเกิดง่ายเนาะ ต้นนี้ก็ได้เอาไว้จ้ะ เพราะว่าเป็นบักฮุ่งกระเทยคือกันเนาะจ้ะ ต้นใดต้นเดียวแม่ดวงก็จะเอาไว้ต้นเดียว ต้นใดสองต้นที่เพิ่นงามๆ เสมอกัน แม่ดวงก็จะเอาไว้ทั้งสองต้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นกระเทยทั้งสองต้นเนาะจ้ะ แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวแม่ดวงขอตรวจเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ว่าต้น พี่น้องเฮาหลายคนก็พอจะทราบกันอยู่เนาะจ้ะว่า ดอกแบบใดเป็นดอกกระเทย ดอกแบบใดเป็นดอกผู้ดอกแม่เนาะจ้ะ แต่ว่าแม่ดวงได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกค่ะ เพื่อที่พี่น้องท่านใดบ่ได้ฮู้ก็จะได้ฮู้ชัดเจนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ดวงแกะให้เบิ่งแบบชัดเจนอยู่เนาะ หวังว่าพี่น้องเฮาจะเข้าใจจ้ะ นี่ค่ะ เห็นแบบชัดๆ เลยค่ะ เกสรตัวผู้ ล้อมรอบเกสรตัวเมียแบบนี้จ้ะ แบบนี้เขาเอิ้นว่าต้นสมบูรณ์เพศเนาะค่ะ หรือต้นกระเทย และแม่ดวงจะพาไปอัปเดตต้นที่แม่ดวงแยกปลูกเด้อค่ะ เพิ่นก็ติดแน่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้งามปานใดจ้ะ นี่จ้ะ เป็นต้นที่แม่ดวงปลูก ไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเนาะจ้ะ ที่แม่ดวงปลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ว่าจะติดบ่ เพิ่นก็ถือเป็นการอัปเดตเด้อจ้ะ ก็เริ่มติดงามแล้วจ้ะ มื้อนี้ขอเฮ็ดเป็นคลิปเกี่ยวกับมะละกอเนาะค่ะ การแยกเพศมะละกอจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า